วันนี้เราก็ จะมาใช้เครื่องมือ P-TYM ในการตรวจสอบและวิเคราะห์ รถจักรยานยนต์ Triumph Bonneville T120 1,200 cc กันครับไปดูกันว่า ทำอะไรได้บ้าง on สวิตช์กุญแจก่อนนะครับ แล้วก็ ดูกัน เข้าไปที่ Triumph แล้วก็เลือก แหนมมีขึ้นตรงรุ่น ตี Bonneville 1,200นี้ เข้ามาก็จะมี ECU แล้วก็มี Live Data นี้ก็มีทั้งหมด9หน้า ก็ ดูการทำงาน ต่างๆ นี่ก็จะเป็นอ่านโค้ด แต่นี้ไม่มีโค้ด อันนี้ก็ไม่ต้องลบ เราก็เข้าไปนี้มีระบบ เทสการทำงานต่างๆ ที่บางอย่างอาจจะไม่ได้ยินก็จะไม่ test แต่ test หลักๆก็จะเป็น เดี๋ยว test พัดลมให้ฟัง เป็นพัดลมว่าน้ำ ก็ใช้สามารถ ตรวจสอบและทดสอบอุปกรณ์ต่างๆได้ค่อนข้างหลายจุดอยู่ กับเจ้า Triumph Bonneville T120